แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ ให้ความรู้นักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนนารีรัตน์ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ จัดโครงการความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน โดยมีเป้าหมายเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ รวม เจ็ด ห้องเรียน นักเรียนทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยเก้าสิบห้า คน เพื่อเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับเด็กเยาวชน และสถาบันครอบครัว เพื่อสร้างเกราะป้องกันมิให้เด็กและเยาวชนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดอาญา ตลอดจนการพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน โดยมีนายนรพล วิริยโสรส และนางสาวกุลวรางค์ประกอบสุข พนักงานอัยการ พร้อมด้วยนายกิจใจ กิจภิญโญ สิบเอกกิติศักดิ์เขื่อนเพชร และดร.สิทธิชัยกาจเจริญ คณะกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชน สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ และว่าที่ร้อยเอกณภัทร ธุรกิจ อาจารย์แนะแนวโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ ได้ร่วมกันบรรยายให้ความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน แลกเปลี่ยนความรู้ตลอดจนแนะนำการประกอบอาชีพในอนาคตให้แก่นักเรียนทั้งหมดค่ะ นอกจากนี้สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ และคณะกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนจังหวัดแพร่ จะร่วมกันจัดตั้งศูนย์ประสานงานคณะกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชน ตามโครงการดังกล่าวในโอกาสต่อไป เพื่อให้ความช่วยเหลือในการคุ้มครองสิทธิเด็ก เยาวชน และสถาบันครอบครัว ตลอดจนให้คำปรึกษาแนะนำปัญหาด้านกฎหมายให้แก่เด็ก เยาวชน และบุคคลในครอบครัวด้วยค่ะ
ธุรกิจส่วนตัวเสร็จนะครับ ก็จะมีธุรกิจเสริมอีกนะครับ ก็จะเป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับ ของภาครัฐนะฮะรับเหมาก่อสร้าง building เข้า building อะไรต่างๆ
ท่านตำแหน่งท่านก็คืออัยการจังหวัด คดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่นะฮะก็ถือเป็นตำแหน่ง ที่ ทางอัยการเนี่ยค่อนข้างในจังหวัดก็ค่อนข้างสูงนะฮะ ก็วันนี้ท่านมาให้ความรู้กับน้องๆทุกคนนะครับก็ขอให้น้องๆได้นำความรู้ที่ที่ท่าน คุยให้น้องๆฟัง เกิดคนสนใจไปเรียนนิติเนาะจบม สาม เสร็จปุ๊บม สี่ ก็สามารถ เรียนม สี่ ได้แล้วก็สามารถไปเรียน ซี ดี จี ได้อีกครับจากคณะ ของมรามเนาะ
แต่พอเราไปขับมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์โดนไหมครับโดนจับผิดอาญาถูกไหมครับ